เออ เนี่ยต้นกาแฟครับเนี่ย ดอกสวย ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันแหละ งานเอ่อ อะไรน้อยนาปักช่องซื้อมา ปลูกดูว่าเป็นไง ได้ผลได้ผล เดี๋ยวได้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 ลิ้มชิมรสแน่นอน ถือว่าใช้ได้ปลูกดินปักช่องปลูกอะไรก็งาม เดี๋ยวท่านซื้อมาปลูกอีก มีสารพัดอย่าง หน้าบ้าน ดูดอกดอก หอมด้วยนะเออดอกกาแฟเนี่ยหอม สูดดูแล้วก็หอม พอดีมะนาวมันคุมอยู่ถ้า นั่นก็จะโตกว่านี้เนี่ย ได้ฝนมา อาทิตย์เดียวอืม มะนาวก็เป็นไงมะนาวก็ดกเหมือนกันใกล้ๆ เออ ปลูกทิ้งไว้ก็เออได้กิน อยู่แบบพอเพียง อืม อืม ดกใช้ได้มะนาวก็ อันนี้อีกไม่เดือนหนึ่งก็น่าจะเห็นลูกแล้วเนี่ยกาแฟเนี่ย นะ เออเดี๋ยวเป็นลูกก็จะถ่ายให้ ชมอีกทีนึง ว่าเป็นไง นะปลูกครับ ใครมีที่ก็ปลูกไว้ อย่างละต้นสองต้น อืม นี่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะเนี่ย เดี๋ยวต้องเอา พวก ขี้วัวมาใส่มั่ง เออใส่พวก มูลสัตว์ดีกว่า ปุ๋ยเคมีไม่ต้องไปใส่หรอก ดินดีอยู่แล้ว ดินดีมากปากช่อง อากาศก็ดี ผลหมากรากไม้ก็มีทุกชนิด กาแฟกาแฟ